ท่านเปา การไปตกลงในการยินยอมที่จะสันติภาพกับเขมรนี่ มันเป็นจั่งใดแน่ท่านเปา ข้าน้อยคิดว่ามันมีหยังแปลกๆ
มันจะมีหยังท่านกงสุล บักแฮงฮบสองตัว ตกลงเรื่องแร่ธาตุ แรร์เอิร์ธ เป็นแร่ที่หายากในโลก
นั่นแหละครับท่านเปา ก่อนสิไปเพิ่นคือบ่ได้แจ้งพี่น้องประชาชน เพิ่นคือว่าสิไปเซ็นแค่สันติภาพอย่างเดียว บ่คิดว่า
คิดหยังหลาย นี่ละของขวัญปีใหม่จากภูมิใจไทย ให้สหรัฐมาสำรวจแร่แล้วก็ขุดแร่เอาไปใช้ไปขาย
ท่านเปาก็อย่าไปใส่ร้าย ขุดแร่ สำรวจแร่ สำรวจแร่ มันก็เป็นทรัพยากรของประเทศเฮาคือเก่านั่นแหละท่านเปา
เจ้าน่ะไว้ใจคนหลายหลวงพ่อ เจ้าสิไปไว้ใจบักจอนฟอนหัวแดงๆ จังใดนั่น
ท่านเปา เพิ่นคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บ่ครับ เพิ่นเป็นจอนฟอนนะครับท่านเปา เว้าให้ดี เพิ่นมีอำนาจหลาย เป็นตำรวจโลกก็ว่าได้
คันแม่นตำรวจก็ตำรวจซั่วๆ นั่นล่ะท่านกงสุล มาห้ามคนตีกันแล้วยังจะมาซอกของในบ้านของคือเจ้า มันแม่นแนวอยู่บ่ตำรวจ
ท่านเปา ในข้อตกลงก็เป็นแค่การมาสำรวจ แต่ว่าสำรวจเห็นก็ต้องบอกคือเจ้าก่อนเป็นคนแรกท่านเปา
โอ้ย นี่ขนาดอยู่ 4 เดือนแล้วท่านกงสุล มันยังสร้างกรณียิ่งใหญ่ไว้เฮาแก้ไขในภาคหน้าอีก ว่ามันจะอยู่ 4 ปีนี่
แม่นท่านเปา สิเซ็นหยังก็บ่คิด ผลประโยชน์ของชาติมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับปลายปากกาของคนละคน
บ่ขึ้นจังได๋มันก็ขึ้นตั๊วน่ะ มันผู้แทนประชาชนตั๊วนั่นน่ะ มันเฮ็ดหยังมันเว้าหยังเขาก็ซ้ำเฮาเว้าตั๊ว
ท่านเปา พี่น้องบ้านเฮาหลายคนก็บ่ทันฮู้ว่าประเทศไทยเฮามีแร่ธาตุหายาก แร่เอิร์ธที่มีก็คือแร่ลิเธียมครับท่านเปา
แม่นแล้ว แร่พวกนี้ที่มันไปอยู่ในพวกโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนเฮาผลิตบ่ได้ แต่เฮามีแร่ธาตุนี่ เฮาก็เป็นต่อเขา รายได้ก็เข้าเฮาหลาย
ท่านเปา เพิ่นขุดได้ เพิ่นไปขายเพิ่นก็สิบ่เอาเงินให้เฮาบ่ครับท่านเปา เพิ่นก็เป็นคนขุดก็ซ่าง แต่มันเป็นแร่ธาตุ
ก็สิซ้ำขุดซ่างแหละท่านกงสุล ขุดแล้วๆ เฮาก็ตักกินเอง เฮาสิแบ่งให้ผู้ใดก็ซ่าง แต่ว่าเฮาก็ได้กินเองหลายกว่าหมู่คือเก่า
ท่านเปา เว้าไปเว้ามาอาตมาคือสูนให้บักจอนฟอนบูนำหมอกับท่านเปา มันคือเฮ็ดจังซี่กับประเทศเฮาได้เนี่ย
เอา ผู้เฒ่าเต่าคือเจ้าก็สูนเป็นบ่หลวงพ่อ สหรัฐขึ้นชื่อเรื่องการไปเอาผลประโยชน์ ไปแทรกแซงประเทศใดก็ไปหลอยขุดน้ำมันเขาประเทศนั้น
ท่านเปา พอสิเป็นไปได้บ่ ที่เฮาสิเปลี่ยน MOU จากขุดแร่ธาตุที่มันหายาก กลายเป็นขุดจิโปม บ่ใช่ก็เป็นขุดอีปู
โอ้ย เจ้าก็เว้าไปหลวงพ่อ มาหาขุดจิโปม ขุดอีปู คือไปมันขุดคันแทซอยเฮามันแล้ว มาขุดปานนั้นมันเป็นจังใดต่างชาติ
ท่านเปา ถ้าแม่นท่านเปาเป็นนายก ท่านเปาสิเฮ็ดจังใด สิให้ต่างชาติมาขุดแล้วก็แบ่งให้เฮาบ่ครับ หรือเฮาสิขุดเอง
ที่สำคัญนี่ข้อยบ่ให้ต่างชาติมาขุดแน่นอน ไปจ้างมันมาสอนเจ้าของก่อน มันขุดเป็นจั่งขุดเอง
ท่านเปาสิขุดเป็นนำหมู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ แต่น้อยๆ ขุดอีปูก็ข้อยละขุดได้หลายกว่าหมู่ จนพายของเซ่ตัวหลวงพ่อ